โอ้ใช้กันหน่อย
นี่แต่ต้องเหยียบ
นั่นเปิดโชว์เหรอ
ทำอะไรคะ
วิธีใช้ที่สาธิตวิธี
เปิดสวิตช์
นี่คือสวิตช์ดันขึ้น
ดันขึ้นเปิด
เปิดเร็ว
เปิด
สวิตช์อันนี้ข้างซ้ายข้างขวา
เปิดเหรอ วาล์วเหรอ
เปิดสวิตช์
เปิดสมมติว่าถ้าอันเนี้ย ดึงโช้คออกมานะ
ออกไปไกล
นี่ช่วยได้นะนี่มันช่วย เนี่ย อันนี้ไม่ติดแล้วนะ
อันนี้ไม่ติด
หมดนี่ดึงโช้ค
ดึงชก
โชว์ค้างไว้นะ
ค้างไว้
ค้างไว้
มา
ดึงขึ้นนะ อุ้ย
ติดแล้ว
ทำไมมันยากแล้วค่ะ
โอ้โห แรงมากนะ ติดเลยติดแล้วติดง่าย
ดับ
ต่อไปเวลาตัดเราไม่หมดถังเรา ดับเลย
ดับเลย
ดับเสร็จเปิด ดับ แล้วมันมีตัวเครื่องส่งติดขึ้นมาตัด อันนี้
กระตุกปุ๊บอย่าเพิ่ง
เนี่ยตุกเชือก
อ๋อกระตุกราคาไว้ก่อน
ปล่อยลงไป
คาไว้อย่าพักมันจะติดขึ้นมา
ได้ได้
อ๋อ
อ๋อดีดเพิ่มอีก
ลองดิ
อันนี้ขึ้นนะ
อันนี้นักศึกษานะคะ
อันนี้มือนี้เหรอ
ได้นะแล้วแต่ลุงหนักอ่ะจับไว้
จับนี้เหรอ
เอาละเอ้า
ตัดหญ้าพ่อ
ไม่ใช่จะ
ไม่เป็นไม่เป็น
นี่นี่เอาเข้าใจแล้วเข้าใจ
แตกหรือแตก
ไม่แตกแต่ทำได้
มือพ่อใส่
เนี่ย สมมติเป็นอย่างนี้นะสมมติได้แบบนี้
เออ อ๋อแบบนี้
จับนี้ก็ได้
อ๋อจับแบบนั้น
ดึงขึ้นมันจะยังไม่ขึ้นตามเราเนี่ย
เออเดี๋ยวไม่ถนัด เออ
มันเหมือนรอฟรีให้เราดึง แล้วถนัด
อันนี้ก่อนเอาขึ้นก่อน
ลุงถนัดกระตุกนั่นแหละ
ต้องดึงไว้งี้เหรอ
ใช่ใช่ผมก็กระตุกค้างไว้ตั้งรอแป๊บนึง
อ๋อหนอ
ถนัด
ดึงไว้งี้เราก็ไม่เป็น
ต้องน้ำมัน
เติมน้ำมันตรงไหน
ห้ามลงไปเลย
อ๋อความเหรอตรงไหนตรง
ไหนเนี่ยเหรอ
น้ำมัน
นี้เหรอ
อ๋อเหรอ
อ๋อตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวจะเติม
น้ำมันเหรอ
หมดป่า
เหรอ
ไม่ก้นถังนี้
นิดเดียวเอง ครับ
เครื่องอยู่นั้นเติมน้ำมันนี่
มันผสม
อ๋อ
น้ำมัน ออโต้ลูป
ไม่ใช่เอาตัวลูป
น้ำมันเครื่องเก่าๆ
น่าจะใช้ดีแต่ละ
ใช่มันเลอะ
น้ำมันเครื่อง
เลอะ
ดำๆนะคะ
แต่ถ้ายิ่งเลี้ยงแต่เครื่องมันออกมามัน